สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ เปลือกแตงโมเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ทิ้งเปลือกแตงโมอีกเลยครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับชอบกินแตงโมเป็นชีวิตจิตใจครับผมซึ่งแน่นอนครับคุณจะเลือกกินเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อสีแดงๆครับในส่วนที่เป็นเปลือกของแตงโมที่เป็นสีขาวๆนี่นะครับผมทราบหรือไม่ครับว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด แตงโมนั้นนะครับเป็นผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุอยู่ภายในมากมายครับอันได้แก่คาร์โบไฮเดรตน้ำตาลเส้นใยโปรตีนวิตามิน A วิตามิน B รวมวิตามิน C กรดโฟลิกแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและสังกะสีครับ และนอกจากเนื้อสีแดงของแตงโมจะมีประโยชน์แล้วนะครับเนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโมเนี่ยก็สามารถรับประทานได้อีกด้วยครับแล้วก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันครับและนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรจะทิ้งส่วนนั้นไป ไปดูที่ข้อแรกครับช่วยในการเพิ่มพลังสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายครับเนื้อสีขาวตรงเปลือกแตงโมเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มพลังในขณะที่คุณออกกำลังกายได้ครับโดยคุณสามารถรับประทานได้ทั้งก่อนและหลังการออกกำลังกายครับ เปลือกแตงโมนะครับอุดมไปด้วย L-citrulline ครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่อ่อนเพลียครับ ทั้งขณะออกและหลังการออกกำลังกายครับแถมยังช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดีอีกด้วยครับ ข้อที่2ครับช่วยในการเผาผลาญและย่อยอาหารครับเนื้อสีขาวตรงเปลือกของแตงโมเนี่ยจะมีไฟเบอร์อยู่มากครับซึ่งช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ช่วยในการย่อยอาหารได้ดีครับ นอกจากนี้แล้วนะครับไฟเบอร์ในส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวๆตรงเปลือกเนี่ยแหละครับผมยังช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มไวและอิ่มได้นานครับใครที่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักนะครับงานนี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ข้อที่3ครับช่วยในการลดความดันโลหิตครับเนื้อสีขาวของเปลือกแตงโมเนี่ยยังมีคุณสมบัติในการช่วยขับปัสสาวะได้อีกด้วยครับช่วยกำจัดน้ำที่เป็นส่วนเกินในกระแสเลือดลดอาการบวมน้ำนะครับแล้วก็ช่วยให้ความดันโลหิตเนี่ยลดลงได้อีกด้วย ไปดูข้อที่4กันบ้างครับช่วยทำให้ระบบปัสสาวะเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับแตงโมเนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะได้อีกด้วยนะครับผมช่วยกำจัดน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี หลังจากที่เรารับประทานเปลือกแตงโมเข้าไปนะครับผมจะเกิดการขับถ่ายปัสสาวะบ่อยขึ้นครับโดยเหตุนี้นะครับผมทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยของเรามีความสะอาดขึ้นแล้วก็ยังส่งผลดีต่อไตครับซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับระบบปัสสาวะ ไปดูข้อที่ 5 กันบ้างครับช่วยในการต้านอนุมูลอิสระครับในแตงโมนะครับผมจะมีสารที่เรียกว่าไลโคปินครับมักจะพบมากในผลไม้ที่มีสีแดงซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระครับช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกาย กรดซิทรูลีนในเนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมนะครับยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับอนุมูลอิสระก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับของการเกิดโรคมะเร็งแล้วก็แถมทำให้เราเนี่ยแก่เร็วขึ้นครับ ไปดูข้อที่ 6 ครับช่วยในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ครับแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เปรียบเสมือนไวอากราจากธรรมชาติซึ่งแตงโมนะครับจะมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซีทูลีนนั่นเองครับแต่มักจะพบในเนื้อสีขาวบนเปลือกของแตงโมครับ และเจ้าซีทูลีนที่ว่านี้นะครับก็เป็นวิตามินที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพทางเพศครับช่วยในการกระตุ้นความต้องการทางเพศแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงอวัยวะเพศชายได้ครับให้คงสภาพการขยายตัวได้นานขึ้น พอถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าแล้วเราจะรับประทานกันแบบไหนล่ะครับเรามีเมนูแนะนำครับ เนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมเนี่ยสามารถนำไปตำเป็นส้มตำได้นะครับผมแค่ขูดเอาเนื้อสีขาวเนี่ยไปตำครับผมแล้วก็บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกับตำแตงเลยครับแต่มีความหวานของแตงโมผสมอยู่ด้วยครับได้เมนูแซ่บแถมดีต่อสุขภาพอีกต่างหากครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากชมคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ